มีผู้ถามมานะครับว่าถ้ามีเด็กจบใหม่อายุสัก 23 เนี่ย จะสามารถที่จะประสบความสำเร็จในการเป็นอาชีพนายหน้าได้ไหม เพราะว่าดูท่าทางมีการแข่งขันกันเยอะเหลือเกิน นี่ผมในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทยสอนเรื่องเกี่ยวกับนายหน้าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับ ก็เลยขออนุญาตตอบนะครับว่า ได้ครับ อันนี้ไม่ได้ตอบเพื่อที่จะขายคอร์สหรืออะไรนะครับ แต่ว่าตอบในฐานะที่ จากประสบการณ์ตรงครับ ผมเองไม่ได้เป็นนายหน้านะครับ แต่ว่าจัดอบรมแล้วก็ทำให้นายหน้าประสบความสำเร็จมาหลายต่อหลายรายครับ การที่เราจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยนะครับ มันอยู่ที่ความรู้ เช่นเราต้องมีการศึกษาความรู้ต่อเนื่องนะครับ ในพื้นที่ของเราที่เราจะขายของนั้นเป็นยังไง ความรู้เรื่องอสังหาริมทรัพย์คือถ้าลูกค้าถามเรามาตอบได้ อย่างนี้เนี่ยครับเป็นเรื่องสำคัญและจำเป็นครับ ยิ่งเราเด็กๆอยู่ยิ่งสามารถที่จะเรียนรู้ได้เร็วได้ง่ายครับ และทั้งในหน้ามีอยู่มากมาย จริงๆแล้วสินค้าก็มีอยู่มากมายนะครับ ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเองเนี่ยมีบ้านในมือผู้ประกอบการเนี่ยรอมาซื้ออยู่ 237,000 หน่วย แถมยังมีบ้านที่สร้างเสร็จแต่ไม่มีคนเข้าอยู่เนี่ยครับ ซึ่งจำนวนมากนะครับ จะมาขายอีกประมาณ 610,000 หน่วย มีสินค้ามากมายครับ ไม่จำเป็นต้องแย่งช่วงชิงอะไรกันเลยครับ อีกอย่างหนึ่งในการประสบความสำเร็จในการเป็นนายหน้าเนี่ยครับ เป็นแค่ขั้นหนึ่งนะครับ หลังจากเราสามารถที่จะขายอะไรต่างๆได้แล้วเนี่ย เราจะขยับฐานะมาเป็นนักลงทุน ซื้อมาขายไป ตกแต่งแล้วก็ขายไป ซื้อจากกรมบังคับคดีแล้วก็ขายไป เราจะขยับมาเป็นนักพัฒนาที่ดิน นะตั้งแต่อยู่ตลาดหลักสี่เนี่ยครับจนถึงไปอยู่ตลาดหลักทรัพย์ หรืออาจจะขยับฐานะเป็นผู้เชี่ยวชาญ นะครับคอยให้คำแนะนำเป็นที่ปรึกษา ก็ยังได้อีกเหมือนกัน มีลู่ทางที่จะไปได้อีกมากมาย แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกเนี่ยครับก็คือว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จในการเป็นนายหน้าหรือนักอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับ ไม่ได้อยู่ที่หน้าตาว่าหล่อเหลาหรือไม่อะไรเงี้ยนะครับ อันนั้นอาจจะเป็นแค่เบื้องต้นนะครับ เพื่อนผมเป็นคณบดีคณะอสังหาริมทรัพย์ที่ National University of Singapore เนี่ยนะครับก็บอกว่าศึกษามาจากนายหน้านับหมื่นรายเนี่ย หน้าตาสะสวยหรือหล่อเหลาเนี่ยไม่ได้มีผลเลยนะครับ อยู่ที่ความรู้ครับ ในทางตรงกันข้ามนะครับ คนที่ดูท่าทางจะขี้อายนิดหน่อยเนี่ยครับกลับเป็นนายหน้าที่ประสบความสำเร็จด้วยซ้ำไป เพราะว่าลูกค้าเชื่อถือวางใจครับว่าคนนี้น่าจะไม่ได้ประเภทเขี้ยวลากดินอย่างที่เป็นต้นครับ ดังนั้นถ้าเราอยากจะเริ่มต้นในวิชาชีพอาชีพทางด้านอสังหาริมทรัพย์เนี่ยการเริ่มต้นโดยการเป็นนายหน้าเนี่ย เป็นขั้นตอนที่น่าสนใจที่สุดนะครับ เรียนรู้จากการขายเรียนรู้จากประสบการณ์ที่อื่น หรือจากคนอื่นด้วย บางท่านเนี่ยอาจจะไปอยู่ในบริษัทนายหน้าใหญ่ๆ หรือบางท่านอาจจะอยู่ในบริษัทนายหน้า SME หรือบางท่านอาจจะขายเองทำเองต่างๆเนี่ยครับแต่อย่าลืมนะครับ ต้องสั่งสมความรู้ทั้งในพื้นที่และทั้งที่เกี่ยวข้องเนี่ยครับเพื่อเราจะได้ตอบลูกค้าได้อย่างเชี่ยวชาญและมั่นใจ เขาก็จะวางใจเรา แล้วก็ให้เราทำหน้าที่ทางด้านการเป็นนายหน้า และเราจะได้เป็นบันไดที่จะก้าวต่อไปในวันหน้า